Ja, det är säkert. Kommer från Motala.
เปียวสวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เฮาก็พากันล่องเรือกลับมาเมืองมูทาล่ะค่ะเฮาก็สวนทางกับเรือของเมืองเฮานะคะ คุงสแวร์เกตนะคะ เรือลำใหญ่ที่ผ่านไปเนี่ยค่ะ เป็นเรือที่จอดอยู่ท่าเรือเมืองของเฮาเองค่ะมูทาล่ะก็จะมีบริการอาหารนะคะ ผู้ใดที่ซื้อตั๋วขึ้นไปก็จะมีคนละนะคะ
ตก
หัวละนะคะ แล้วก็อันส่วนมากแล้วนะคะ เรือใหญ่ๆแบบเมื่อเมื่อสักครู่ที่ผ่านไปที่ล่องตามลำคลองเนี่ยค่ะ
ที่
เนื่องจากว่าเขาจะพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ ช่วงหน้าร้อนพาคุณแม่พาครอบครัวพาลูกไปนะคะ
พระ
ชมวิวบรรยากาศในลำคลองที่เขาขุดเจาะขึ้นมา ภาพนี้นะคะเป็นโบเลนฮุสเนาะค่ะ เป็นจุดแรกที่เฮามารอเปิดสะพานค่ะน้ำเขาก็จะเปิดเต็มนะคะ เพื่อที่จะลดสะพานลงนะคะลดอ่าลดให้ระดับน้ำต่ำลงเฮาก็ค่อยๆเอาเรือออก ก็จะมีพนักงานเนี่ยค่ะมายืนเปิดให้เฮานะคะไปทั้งขากลับค่ะ
ค่ะ พนัก ตอนค่ะ
อันนี้ค่ะ ตอนขากลับนั่นเปรี้ยวพวกเปรี้ยวก็จะรอจนกว่าน้ำจะขึ้นถึงฝั่งส่วนภาพนี้นะคะก็จะเป็นในลำคลองนะคะที่เฮาเดินทางกันขากลับ ตรงนี้นะคะ อันเขาสร้างสะพานบนถนนนะไหมคะก็ดูแปลกตาไปอีกแบบนะคะ แต่ละจุดกำเอ่อน้อยๆแบบนี้นะคะ คือสะพานจะเปิดเองอัตโนมัติ แต่ถ้าเป็นสะพานใหญ่แบบนี้นะคะ ที่เปียวยืนอยู่นี่คือโบเลนฮุสนะคะเฮากลับมาถึงเมืองของเฮาแล้วนะคะหมู่ท่าลาเปียวก็จะรอให้ระดับน้ำขึ้นมาถึงขอบสะพานนะคะ
ค่ะ
แฟนเปียวก็จะพยุงเรือไว้นะคะ อยู่ข้างล่างนะคะ อันพนักงานเปิดเขาก็จะเบิ่งนะคะว่าน้ำถึงหรือยังก็เขาก็จะอ่าเปิดประตูให้เฮาเอาเรือผ่านไปนะคะ เปรียวสวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเปรียวสวีเดน วันนี้เปรียวจะมาตอบคำถามอันคอมเมนต์ที่มาเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ เปรียวก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่ให้ความสนใจในคลิปวิดีโอของเปรียวนะคะ อันต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้เปรียวก็จะตอบคำถามว่าเรือที่เปรียวไปล่องเนี่ยเปรียวเช่าเรือเนี่ยของเป็นของรัฐบาลหรือเป็นของเอกชน อันเป็นของเอกชนเด้อค่ะ แล้วก็ค่าเช่าเรือน้อยเนี่ยค่ะขนาดเล็กที่เปรียวเช่านะคะ แล้วก็เป็นขนาดที่แบบว่าเก่านะคะ อันที่เราต้องเลือกเอาตัวนี้เพราะว่าเราเป็นครั้งแรกของเรานะคะ เปรียวก็เลยอ่าบ่ค่อยกล้าเสี่ยงนะแม่ค่ะ แล้วเป็นหยังค่าเช่ามันถึงแพงนะคะ เพราะว่าอ่าครึ่งหนึ่งเนี่ยค่ะทุกคนเขาแบ่งให้กับอันค่าเปิดสะพานนะคะ เพราะว่าในอันลำคลองเนี่ยค่ะที่เราล่องนะคะคือชื่อลำคลองชื่อเยอตะเนาะค่ะเยอตะคันนอนนี่คือลำคลองนะแม่ค่ะ อันก็ทอดยาวไปเลยนะคะ อันเปียวจะมาเล่าค่อยๆเล่าให้ฟังนะคะสำหรับคนที่สนใจ ในแต่ละจุดเนี่ยค่ะพวกเปียวอยู่มูทาลาเนาะค่ะเมืองที่พวกเปียวอยู่พวกเปียวก็ไปรับเรืออยู่อัน Mallboden Mallboden นี่สิเป็นร้านอาหารนะแม่ค่ะ เขาเอิ้นว่าร้านอาหารคาเฟ่แล้วก็อัน Vandrarhem นะแม่ค่ะ Vandrarhem สิเป็นฝั่งตรงข้ามกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดเรือ เดี๋ยวเปียวจะขึ้นรูปให้เบิ่งนะคะ ถ้าเบิ่งในวิดีโอจะสังเกตสังเกตเห็นนะคะ คลิปที่แล้วว่าที่มีร้านอาหารแล้วก็มีที่พักนะคะ สมัยก่อนเวลาคนเดินทางนะคะ เดินเท้านะคะ Vandrarhem เนี่ยจะเป็นที่พักของแต่แต่ว่าเปรียบเหมือนโฮมสเตย์แต่ว่าก็คือสะดวกสบายคือเรามีของใช้เองเขาบ่ค่อยมายุ่งวุ่นวายกับเราก็จะจัดสัดส่วนให้จั่งซี้นะคะ คนที่ไปเที่ยวเป็นครอบครัว ก็จะมีเตียงนอนแบบขึ้นเป็นคู่ให้สำหรับเด็กก็จะมีสองชั้นจั่งซี้นะคะ เตียงนอนแล้วก็เปียวเคยเข้าไปเบิ่งนะแม่ค่ะเดี๋ยวเปียวจะขึ้นลิงก์ให้นะคะว่าอ่าถ้ามาตรงจุดนี้นะคะ ถ้าเช่าเรือหรือว่าอยากไปเที่ยวนะคะ Vandrarhem จะเป็นราคาที่น่าสนใจนะคะ จากราคาหกร้อยกว่าราคาเงินสวีเดนนะคะ สามจุดหนึ่ง นะคะ ราคาหกร้อยกว่าขึ้นไปนะคะตามจำนวนนะคะ บางบางช่วงฤดูจะแพงนะคะช่วงหน้าร้อนนะคะจะแพงแน่แต่ช่วงเดือนสิงหานะคะอากาศดีก็จะไปอีกแบบนึงเนาะค่ะเนาะราคาจะขึ้นขึ้นลงลงนะคะอันแล้วนะคะหม่องวาน Vandrarhem เนี่ยก็จะมีอันข้างบนเป็นห้องพักข้างล่างเนี่ยจะเป็นร้านอาหารแล้วก็ coffee shop แต่เปียวก็ลืมด้วยค่ะบ่ได้เว้าวิดีโอโดนแล้วก็เป็นกุกกุกกักกักเปียวก็ต้องกราบขออภัยด้วยค่ะ แต่ว่าก็อยากเล่าสู่ฟังนั่นแหละค่ะตื่นเต้น แล้วก็ในในตรงนี้นะคะ พื้นที่น่าสนใจมาก เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างสมัยเก่าเนาะค่ะแล้วก็คือความนิยมนะคะในเมืองของเฮานะคะ แล้วตรงกันข้ามกับหม้องที่เปียวไปรับเรือเนี่ยค่ะเรือส่วนตัวที่เขามีจอดไว้ยาวเป็นแถบเนี่ยนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ลำเล็กของเปียวเนี่ยสามารถสามารถนอนได้สี่คนแต่ถ้าราคาถ้าใหญ่กว่าของเปียวขึ้นไปอีกหน่อยนึงก็ราคาจะเพิ่มขึ้นไปอีก double เนาะสินะคะทุกคน แต่ก็อันมันคุ้มค่าแน่ที่เป็นอย่างที่แพงก็เพราะว่าจ่ายจ่ายค่าเปิดทางนั่นแหละค่ะ เวลาที่ในแต่ละครั้งที่เปียวเดินทางเนาะค่ะเนาะเฮาออกจากมูทอล่าไปก็ไปรับเรือนะคะ อยู่มาบูเดนเลสรางนะคะ แล้วก็พอไปถึงตรงนั้นก็จะเป็นอัน industri อันเก่าที่ว่าอ่าเป็นกรมอุตสาหกรรมสมัยเก่าที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซ่อมแซมเครื่องจักรแล้วก็มีอู่ต่อเรืออยู่ด้วยนะคะ เขาก็เลยอนุรักษ์ไว้นะคะ แล้วก็ช่วงที่เขาขุดขุดเจาะคลองใหม่ๆน่ะแหมค่ะก็เขาก็มีเขียนให้เบิ่งหลายนะคะเดี๋ยวเปียวจะค่อยๆมาเล่าให้ฟังเปียวก็ตื่นเต้นจังสิว่าอันใดก่อนเปียวก็จะพูดตามที่เปียวถนัดนะคะเปียวก็บ่ได้เก่งขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ทุกวันเทศกาลนะคะ ช่วงเทศกาลเขาก็จะพาอันครอบครัวไปนั่งอยู่ตรงนี้ชมวิวคนล่องเรือแล้วก็ร้านอาหารเขามีอ่าเขาเปิดขยายใหญ่กว่าเก่าน่ะแหมค่ะ เขาจะเฮ็ดขนมวัฟเฟิลเป็นขนมคล้ายๆกับขนมรังผึ้งเนาะค่ะเนาะเมื่อก่อนเขาจะนิยมกินกันกับอันซีนนะแม่ค่ะสตรอเบอรี่แยมสตรอเบอรี่ก็จะมีอ่าครีม grädde วางโปะทับ แต่ปัจจุบันนี้เขาก็จะมีหน้าหน้า Skagen Skagen ก็จะเป็นพวกกุ้งนะคะ แล้วก็ผสมกับครีมนะคะ แล้วก็มีพวกไข่ปลาคาเวียร์เปียวเคยกินเที่ยนึงค่ะทุกคนเวียนหัวคักเปียวว่ามันบ่เข้ากัน แต่สิ่งที่เปียวชอบนะเปียวชอบอันของสมัยก่อนเป็นขนมแล้วก็ทาแยมนะคะ แล้วก็อันเอาไอติม ถ้าผู้ใดต้องการไอติมเขาก็จะมีพวกไอติมรสต่างๆ แต่สำหรับเปียวเปียวชอบวานิลานะแม่คะอร่อย แล้วเขาก็เริ่มมีชื่อเสียงเขาก็เปิดเพิ่มขึ้นอีกเฮ็ดเป็นร้านค้าน้อยๆข้างๆกันนะคะ คนอยู่ในเมืองของเปียวนะคะ เขาให้ความนิยมมากค่ะ อันร้านไอติมร้านในกาแฟ คือบ่ต้องหรูหรานะคะ เขาชอบความเป็นอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็แห่งเก้าอี้เก่าๆสมัยแบบว่าไม้ไม้เป็นไม้แบบว่าสีลอกถลอกปอกเปิดเขาแฮ่งมักคนอยู่นี่นะคะ เขาอนุรักษ์ธรรมชาติค่ะสวยนะแม่คะถ้าผู้ใดมีโอกาสมาเที่ยวชมกับมาเด้อค่ะเดี๋ยวเปียวจะขึ้นลิงก์อันที่พัก แล้วก็ขึ้นลิงก์อันที่เที่ยวนะคะ ที่ว่าเปียวไปเช่าเรือเนี่ยอยู่ไสเปียวจะขึ้นลิงก์บอกนะคะแล้วล่ะค่ะเปียวก็มาสรุปให้ทุกคนฟังแล้วนะคะว่าค่าเช่าเรือเป็นอย่างจังแพงขนาดเป็นเรือเก่าแล้วก็เรือนั่นบ่ค่อยใหม่นะคะ เพราะว่าค่าเปิดทางครึ่งหนึ่งของราคาเรือทุกสิ่งทุกอย่างใน สวีเดนนะคะ ค่าชั่วโมงทุกอย่างครึ่งครึ่งหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือกองภาษีนะคะ ทุกคนคิดเบิ่งว่าเขาสิได้ขนาดใด แม้กระทั่งค่านวดของเปรี้ยวนะคะห้าสิบเปอร์เซ็นต์กองภาษีไปแล้ว เอาไปแล้วสินะคะแล้วอันที่เหลือเขาก็ต้องมาบริหารจัดการเอง เมืองของเฮาประเทศของเฮาอยู่ได้ด้วยเพราะเงินภาษีค่าครองชีพสูงเพราะภาษีนะคะ เขาเอาภาษีตรงนี้ไปบริหารประเทศบริหารอัน ให้นักเรียนให้เด็กน้อยที่อายุต่ำกว่า สิบแปดจังซี่นะคะรักษารากฟันฟรีขูดหินปูนฟรีแล้วก็ทุกอย่างนะคะฟรีสำหรับเด็กจังซี่นะคะ คือได้ฟรีจริงๆนะคะแล้วก็การรักษาพยาบาลก็โรคที่เป็นร้ายแรงจังซี่ก็ได้รักษาฟรีเช่นโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคอิหยังจังซี่นะคะ แต่ถ้ามีอ่าอิหยังมากไปกว่านั้น ก็จะมีแค่นิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าค่ารักษาพยาบาลเริ่มสูงขึ้นในจำนวนหนึ่งเปรียวเคยผ่านตรงนั้นมานะคะ เขาก็จะลดหย่อนให้เฮานะคะ นี่แหละค่ะว่าเป็นหยังจังแพงนะคะ เปรียวก็เก็บรูปภาพแล้วก็วิดีโอต่างๆมาให้ทุกคนได้ชมนะคะว่า ต้นคลิปนะคะว่า ตอนที่เขาเปิดสะพานเป็นจังไดแน่ ตื่นเต้นขนาดใด มีหยังเขียนไว้ใต้คลิปเด้อเดี๋ยวเปียวจะมาเฮ็ดคลิปหน้าให้ทุกคนฟังนะคะ เดี๋ยวเปียวจะมาเล่าอีก เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า